เป็นผอ.มีเงินเดือนหลายบ่ ถ้าว่าหลายก็ว่าหลาย 5-6 หมื่นก็ว่าได้อยู่ แต่ว่ามันก็มีหนี้ คันบ่มีก็กู้ มีหยังให้กู้ กู้หมด เป็นหนี้ 8 ล้าน เวลาเขามาทวงหนี้นั่นแหละครับ แฮ่งทุกข์หนัก มันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นหยังคือดิ้นรน อยากสิปลดหนี้ให้ได้ อยากสิมีอิสรภาพให้ได้ คันเฮาบ่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตเฮาก็คือเก่า ฉะนั้นเฮาก็ต้องหาอาชีพที่ 2 อาชีพที่ 3 เข้ามา ให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาเท่านั้นแหละ ชื่อต่อพงษ์ สุขประเสริฐ อายุ 55 ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นของเรานะครับ ผมนี่คนสกลนครนะครับ ก็พ่อแม่ก็ค้าขาย ขายของ มันก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ผมเนี่ยหาเงินเรียนมาตั้งแต่น้อย พ่อแม่เฮาก็อยากให้เป็นข้าราชการ เพราะว่าสิได้เงินเดือนกินประจำ ได้เบิกข้าราชการ เบิกค่ารักษา เบิกหยังได้นะครับ เป็นผอ. มีเงินเดือนหลายบ่ ถ้าว่าหลายก็ว่าหลาย 5-6 หมื่นก็ว่าได้อยู่ แต่ว่ามันก็มีหนี้ คันบ่มีก็กู้ มีหยังให้กู้ กู้หมด เป็นหนี้ 8 ล้าน หนี้สหกรณ์ครู หนี้ธนาคารออมสิน หนี้บัตรเครดิต หนี้อื่นๆ อีกครับ หลายแนว มันบ่มีฮอดเม็ดสิกินเด้ครับ เขาชวนไปไสก็บ่อยากไป คันเฮาไปแล้วบ่ต้องได้ควักเงินเด้ เฮาบ่มีแล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยัง เฮาก็ต้องหลบหน้าเขา หลบหน้าพี่น้อง หลบหน้าสังคม ถามว่าเงินบ่มีความสำคัญ บางคนก็ว่าแม่น แต่ว่าความสำคัญบ่มีเงินเมื่อไหร่เนี่ย ต้องใช้เงินตลอด มันก็เลยอยากให้เห็นว่า คันเฮาบ่มีเงินเนี่ย ความทุกข์มันสิมีโลด มันบ่มีมันทุกข์ครับ มันทุกข์ในใจ เฮาสิเอาเงินอยู่ไสมาให้ลูกให้เมียเฮากิน เอาเงินอยู่ไสมาผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนหยังเนี่ย โอ้ มันยากไปหมดครับ มันทุกข์ในใจ ลูกเต้าเนี่ยอยากไปเรียน บ่มีเงินเนี่ย ก็ต้องไปหาหยิบยืมพี่น้อง ถามว่าอายบ่ ก็อายเติบครับ อาย แต่ว่ามันก็ต้องไปยืม มันก็เลยเห็นว่า คันเฮาอยากมีอยากได้เนี่ย มันสิเฮ็ดจั่งใด เวลาเขามาทวงหนี้นั่นแหละครับ แฮ่งทุกข์หนัก มันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นหยังคือดิ้นรน อยากสิปลดหนี้ให้ได้ อยากสิมีอิสรภาพให้ได้ คันซั้นเฮาก็สิเป็นคือเก่าตลอด คันเฮาบ่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตเฮาก็คือเก่า คันเฮาเฮ็ดเดิมๆ คือเก่า เฮ็ดมาตั้งแต่ 20 ปี 30 ปี อยากสิได้เงินล้าน อยากสิได้เงินแสนแต่ละเดือน เฮ็ดคือเก่าอยู่มันบ่มีครับ มันต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ เฮาต้องลองของใหม่ๆ ลองเฮ็ดแนวใหม่ๆ สิ่งที่บ่เคยเฮ็ดมันอาจสิให้ผลตอบแทนเฮาหลายกว่าหั้นก็ได้ ฉะนั้นเฮาก็ต้องหาอาชีพที่ 2 อาชีพที่ 3 เข้ามา ให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาเท่านั้นแหละ อินดีมมีสินค้าทุกแนวนะครับ ของอินดีมมีอาหารเสริม สกินแคร์นะครับ แล้วมีสินค้าอุปโภคบริโภค มีนำกันหมดเลย เขาเรียกว่ารวบรวมผู้บริโภค รวมคนกินคนใช้อยู่ร่วมกัน ส่ำนี้แหละ มันก็เห็นว่ามีรายได้กลับคืนมา ผมเฮ็ดอีดีมได้ 2 ปีแล้วครับ รายได้ต่อเดือนเนี่ย มันจะ fix ไม่ได้ว่าสิได้เท่าใด แต่ว่ามันสิบอกได้คือเฮาเฮ็ดงานเท่าใดมันสิได้เท่านั้น ที่เฮ็ดมาผมเคยรับได้เดือนละเกือบ 600,000 ก็อยากสิบอกว่าเฮ็ดอินดีมเนี่ยมันเฮ็ดได้ทุกคน มันเป็นแพลตฟอร์มให้อยู่แล้ว มันเป็นระบบให้อยู่แล้ว บริษัทเขาก็เฮ็ดมาให้ครบทุกอย่างแล้วเฮาแค่เพียงเอาตัวเฮาเข้าไปเรียนรู้ เพราะซุมื้อนี้มันเป็นยุคออนไลน์ มันก็เลยทำให้เห็นว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้ บ่แม่นล่ะครับ อันนั้นเป็นข้ออ้างเขาซื่อๆที่จริงแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมองเห็นโอกาส มันก็เฮ็ดได้หมดทุกคน การศึกษาบ่ได้เกี่ยว อายุบ่ได้เกี่ยว มันเกี่ยวอยู่ที่ว่าใจเฮาอยากได้เงินอยู่นี่บ่อยากเฮ็ดอยู่นี่บ่ซุมื้อนี้เนาะครับพวกเฮาใช้มือถืออยู่แล้วเนี่ยมันเป็นระบบให้อยู่แล้วเฮาเพียงแต่เอานิ้วจิ้มนิ้วจิ้มนิ้วจิ้มมันก็จะเห็นว่าโทรศัพท์เฮาเนี่ยเฮ็ดเงินได้เพราะบริษัทเขาเฮ็ดแพลตฟอร์มเฮ็ดระบบให้แล้ว มันก็เลยว่ามันง่ายมันง่ายต่อทุกคนบ่มีความรู้ก็เฮ็ดได้เพราะซุมื้อนี้เขาก็ซื้อออนไลน์กันอยู่แล้ว ผมก็มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องง่าย มันบ่ได้ยากอย่างที่คิด ตอนแรกผมก็มาเฮ็ดอยู่นี่ว่ามองเป็นอาชีพเสริมได้สักเดือนละ2-3หมื่นก็เอาแล้วละแต่มันบ่แม่นพอเฮ็ดเข้ามาแล้วมันได้หลายกว่าฮอดคิดว่าโอ้เฮาสิได้2-3หมื่นมันได้เดือนละแสน200,000 300,000เกือบ600,000ก็มี มันก็เลยเห็นว่าโอ้ธุรกิจอินดีมเฮามันบ่ได้แม่นว่าสิมาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเด้ต่อไปมันสิเป็นอาชีพหลักก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าอินดีมเนี่ยมันบ่แม่นเป็นอาชีพเสริม มันเป็นอาชีพที่ 2 เป็นอาชีพที่ 3 แล้วถ้าเผลอมันเป็นอาชีพหลักเฮาซ้ำอยากสิฝากไว้ว่าครับว่าพี่น้องเฮานะครับสารพัดปัญหา สารพัดหนี้ อินดีมแก้ให้ได้หมดทุกๆคนเฮ็ดได้ทุกอาชีพเฮ็ดได้เพราะอยู่นี่มีแพลตฟอร์ม มีระบบออนไลน์ มีระบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งผู้บริหารเขา support เฮาทุกอันแล้วนะครับมีสินค้าที่สุดยอดพรีเมียมอยู่ทุกอันอยู่ครับคันเฮามาเฮ็ดอยู่นี่แล้วนะครับ มันสิทำให้ชีวิตเฮาดีขึ้นคันเห็นโอกาสดีแล้วคันบ่คว้าไว้ โอกาสนั้นก็หลุดลอยไปนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าคันโอกาสมาหาเฮาแล้วก็อยากให้คว้าไว้ แล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ใจเฮากล้าพอคันอยากเปลี่ยนชีวิตก็ลงมือทำลงมือเฮ็ด ตอนนี้เดี๋ยวนี้ รับรองว่าท่านสำเร็จไปนำกัน